สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูกุ้งในวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ วิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้คุณครูขอมาในรูปแบบของคลิปวิดีโอนะคะ เพราะว่าคุณครูสอนทั้งหมด แปด ห้องจะได้ส่งงานให้กับเด็กๆพร้อมๆกันนะคะ ใครที่เข้ามาในห้องเรียนแล้วนะคะ ให้นักเรียนพิมพ์ชื่อและนามสกุลลงไปนะคะ พิมพ์ชื่อและนามสกุลลงไปเพื่อเป็นการ รายงานตัวกับคุณครูด้วยนะคะ คุณครูจะมีการเช็คเวลาเรียนให้ด้วยนะคะ ในส่วนของหน่วยที่หนึ่งที่เราจะเรียนกันในเรื่องของเหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหา เด็กๆอาจจะเคยคุ้นชินกับคำว่าเหตุผลเชิงตรรกะมาบ้างแล้วนะคะ แต่ในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านักเรียนก็ยังต้องเรียนค่ะ เพียงแต่ว่าระดับของความยากก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบในเรื่องนี้แล้วเนี่ยนักเรียนจะสามารถอธิบายขั้นตอนการทำงานต่างๆ อย่างเป็นลำดับขั้นตอน แล้วก็สามารถคาดการณ์ผลลัพธ์ปัญหาอย่างง่ายได้นะคะ เรามาทบทวนกันสักนิดนึงนะคะ ในการใช้เหตุผลเชิงตรรกะว่าต้องทำอย่างไรกันบ้างนะคะการใช้เหตุผลเชิงตรรกะเป็นการนำกฎเกณฑ์นะคะกฎเกณฑ์นี้เนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายเพิ่มเติมให้หลังจากคำอธิบายนี้แล้วนะคะ เป็นการนำกฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขที่ครอบคลุมทุกกรณีมาใช้พิจารณาในการแก้ปัญหาทำให้สามารถคาดการณ์ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้นะคะ คาดการณ์ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นได้ นั่นก็หมายความว่านักเรียนจะต้อง นำหลักการคิดนะคะมาใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาหรือปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของนักเรียน ตามเงื่อนไขที่มีระบุไว้ในโจทย์หรือใน เงื่อนไขในการดำเนินชีวิตของเรานะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยค่ะว่ากฎเกณฑ์เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ กฎเกณฑ์มีอะไรบ้างก่อนที่เราจะไปดูเงื่อนไขกันนะคะ เพื่อให้เราพบกับ ผลลัพธ์ที่ถูกต้องนะคะในส่วนของการแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะก็จะมีหลักเกณฑ์ดังนี้ก็คือ หนึ่ง เมื่อนักเรียนพบกับโจทย์ปัญหานะคะ นักเรียนก็นำปัญหาเนี่ยมาแยกเป็นส่วนย่อยๆ หรือทำการจัดกลุ่มหรือจัดหมวดหมู่ก่อนนะคะ จากนั้นแล้วนักเรียนก็หารูปแบบของปัญหาว่า เอ๊ะ เราจะทำการ แก้ปัญหาเนี้ยในรูปแบบใดนะคะ จากนั้นแล้วก็คัดแยกส่วนของสาระสำคัญของปัญหาออกมาเพื่อให้เราแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็นำวิธีการแก้ปัญหาที่เราวางแผนไว้เนี่ยมาแก้ปัญหาอย่างเป็นลำดับขั้นตอนนะคะ การที่เราทำการวางแผนและมีการแก้ปัญหาหรือวิธีการอย่างเป็นลำดับขั้นตอนนั้นเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าอัลกอริทึมนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนไปเจอคำว่าอัลกอริทึมที่ไหนแสดงว่านั่นหมายถึงว่าการแก้ปัญหาหรือการทำไมคะ การเขียนขั้นตอนต่างๆเนี่ยอย่างเป็นลำดับขั้นตอนสรุปง่ายๆก็คืออัลกอริทึมคือการแสดงลำดับการแก้ปัญหาที่เป็นลำดับขั้นตอนนั่นเองนะคะอีกครั้งนะคะ อัลกอริทึมนะคะอัลกอริทึมนะคะคือการแสดงลำดับของการแก้ปัญหาอย่างเป็นลำดับขั้นตอนจำไว้นะคะเรามาดูตัวอย่างกันค่ะในสถานการณ์ตัวอย่างที่ครูยกให้วันนี้ก็คือเราจะสมมุติบทบาทเป็นโป้นะคะโป้กำลังวางแผนที่จะไปชมภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์ในเทศกาลงานภาพยนตร์ให้ครบทุกเรื่องแต่มีเงื่อนไขอ่าเงื่อนไขมาแล้วค่ะเด็กๆแต่มีเงื่อนไขว่าจะต้องพักรับประทานอาหารกลางวันในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีแต่ตารางการฉายภาพยนตร์มีทั้งหมดเจ็ดรอบด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดรอบด้วยกันแล้วมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกเรื่องแสดงว่าในโจทย์เนี้ยโป้จะต้องดูหนังเนี่ยให้ครบทั้งหกเรื่องภายในเวลาที่กำหนดนะคะเราไปดูหลักเกณฑ์แรกเลยที่เราจะนำมาแก้ปัญหาก็คืออย่างแรกเลยเราจะต้องทำไมคะเราจะต้องนำปัญหามาแยกย่อยเป็นส่วนๆหรือการจัดแบ่งกลุ่มภาพยนตร์นั่นเองแบ่งกลุ่มปัญหานั่นเองนะคะเราก็แบ่งออกมาได้สองกลุ่มก็คือกลุ่มช่วงเช้าและช่วงบ่ายซึ่งเงื่อนไขจะต้องอยู่ก่อนเที่ยงครึ่งและอยู่หลังบ่ายโมงครึ่งเพราะช่วงเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่งเราไปไหนกันคะ เราไปรับประทานอาหารกลางวันนะคะเมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็ไปทำขั้นตอนที่สองเลยนั่นก็คือเรียงลำดับภาพยนตร์ในช่วงเช้านะคะในช่วงเช้าเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้าง เก้าโมงถึงสิบโมงมนุษย์จอมพลัง สิบโมง สิบเอ็ดโมงกำเนิดไดโนเสาร์ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงครึ่งมหาสงครามล้างจักรวาลทำตามเงื่อนไขที่กำหนดเลยเพราะว่าไม่เกินเที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่งต้องไปทานข้าวจากนั้นไปดูช่วงบ่ายนะคะช่วงบ่ายก็จะมีการเรียงลำดับขึ้นมานะคะเรื่องแรกเลยนะคะหลังบ่ายโมงครึ่งเนี่ยเรื่องแรกเลยก็จะเป็นมนุษย์แมงมุมเรื่องที่สองก็จะเป็นเทพเจ้าสายฟ้าและเรื่องที่สามเป็นซูเปอร์แมนนะคะไม่ซ้ำซ้อนเนี่ยเมื่อเช้าตอนเช้าเรียนไปเอ่อดูไปแล้วสามเรื่องตอนบ่ายดูอีกสามเรื่องนะคะซึ่งในส่วนของเรื่องซูเปอร์แมนเนี่ยช่วงเช้าก็มีฉายเหมือนกันแต่เราไม่เลือกดูเพราะว่ามันซ้ำซ้อนเวลากันแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถดูหนังได้ครบทุกเรื่องเราก็เลยเอาซูเปอร์แมนมาไว้ในช่วงบ่ายนะคะเราก็กลายเป็นคนที่ทำไมคะวางแผนได้ตามลำดับขั้นตอนอย่างถูกต้องตามเงื่อนไขด้วยนะคะนั่นแสดงว่าโป้สามารถใช้เหตุผลเชิงตรรกะในวางในการวางแผนชมภาพยนตร์ได้ดังนี้นะช่วงเช้าสามเรื่องพักรับทานอาหารกลางวันตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดเลยแล้วช่วงบ่ายก็สามเรื่องนะคะเห็นไหมคะว่าถ้าเราใช้เหตุผลแล้วทำงานอย่างเป็นลำดับขั้นตอนทุกอย่างจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยอันนี้ครูยกตัวอย่างง่ายๆนะคะนักเรียนสามารถนำความรู้นี้ไปดำเนินการจัดการชีวิตของนักเรียนหรือการแก้ปัญหาต่างๆของนักเรียนได้นะคะใช้หลักการเดียวกันเลยนะคะอ่ะเรามาดูวันนี้คุณครูมีเกมสร้างสรรค์มาให้เด็กๆเล่นด้วยค่ะเราไปเล่นเกมสร้างสรรค์ปัญญาไปกับครูกุ้งกันในกิจกรรมที่หนึ่งเกมซูโดกุนะคะนักเรียนจะต้องทำอะไรบ้างก็คือทำการแก้ปัญหาใน ในเกมนี้ด้วยเหตุผลเชิงตรรกะนะคะทำตทำอย่างเป็นลำดับขั้นตอนแล้วก็ ต้องทำตามเงื่อนไขของเกมด้วยจบแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูทางไลน์นะคะเกมจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ยตารางนี้เลยเด็กๆเอาตารางนี้เลยเดี๋ยวคุณครูจะแคปหน้าจอเนี้ยส่งไปให้ในไลน์อีกทีหนึ่งแล้วเด็กๆก็ทำมาส่งคุณครูนะคะโดยมีเงื่อนไขกติกาก็คือทุกช่องต้องมีเลขครบหมายความว่าเนี่ยทุกช่องต้องมีเลขครบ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 ทุกช่องเลยแต่เลขต้องไม่ซ้ำซ้อนกันแล้วก็หลักเกณฑ์ข้อที่สองเอ่อข้อที่สองก็คือแถวแนวนอนแถวแนวนอนทุกแถวเนี่ยจะต้องไม่ซ้ำกันด้วยเลขก็ต้องไม่ซ้ำกันอ่าแถวแนวตั้งทุกแถวเลขก็ต้องไม่ซ้ำกันด้วยนะคะแถวแนวตั้งทุกแถวเลขก็ต้องไม่ซ้ำกันนั่นแสดงว่าในในในช่องของตัวเองเลขซ้ำกันไม่ได้ในแนวนอนเลขซ้ำกันไม่ได้ในแนวตั้งเลขซ้ำกันไม่ได้อุ้ยรู้สึกปวดหัวจังเลยไม่ต้องเครียดค่ะเด็กๆคุณครูมีวิธีการที่จะให้นักเรียนไปสู่จุดมุ่งหมายได้อย่างสนุกสนานแล้วก็สามารถได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องด้วยนะคะนักเรียนมาดูคุณครูจะแนะนำให้นักเรียนดูแนวตั้งก่อนนะคะนักเรียนจะดูเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ในที่นี้คุณครูยกตัวอย่างแนวตั้งก็แล้วกันนะคะในแนวตั้งนักเรียนดูนี่เลยค่ะนี่ในเมื่อเขาบอกว่าทั้งแถวเนี้ยเลขต้องไม่ซ้ำใช่ไหมอ่าเลขต้องไม่ซ้ำเพราะฉะนั้นเลขที่หายไปคือเลขอะไรคะเลขหนึ่งเลขสองแล้วก็เลข เลขอะไรคะเลขอะไรคะเลขหนึ่งเลขหนึ่งมีไหมเลขหนึ่งไม่มีเลขสองไม่มีเลขสามมีสี่มีห้ามีเลขหนึ่งเลขสองแล้วก็เลขเจ็ดอ่าเรามาดูกันเพราะนั้นเรามองแถวแนวตั้งนี้แล้วปุ๊บช่องนี้เราใส่เลขหนึ่งเลยได้ไหม ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะเพราะว่าในในบ้านของเขาเองในห้องสี่เหลี่ยมของเขาเองเขามีเลขหนึ่งอยู่แล้วใส่เลขหนึ่งไม่ได้อ่ะเรามาดูช่องถัดไปช่องนี้ใส่เลขหนึ่งได้ไหมล่ะ เลขนี้ก็ไม่มีช่องนี้ไม่มีเลขหนึ่งใส่ได้ไหมใส่ได้เหรอคะ ใส่ไม่ได้นะคะเพราะว่าแนวนอนมีเงื่อนไขของข้อที่สองแนวนอนก็ต้องไม่มีเลขซ้ำถ้าใส่เลขหนึ่งตรงนี้เลขหนึ่งตรงนี้ก็จะซ้ำกับแนวนอนตรงนี้เพราะฉะนั้นเราต้องเลื่อนมาใส่ช่องนี้นะคะเลื่อนมาใส่ช่องนี้เป็นเลขหนึ่งอ่านะคะแล้วทีนี้นักเรียนมาดูต่อนะคะเวลานักเรียนจะทำนักเรียนก็ใส่เลขไล่ไปโดยต้องคำนึงถึงเงื่อนไขก็คือในช่องนี้เลขต้องไม่ซ้ำแนวนอนต้องไม่ซ้ำและแนวตั้งเลขก็ต้องไม่ซ้ำนะคะทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูเดี๋ยวคุณครูมีคะแนนกิจกรรมพิเศษให้ด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเอ่อเรามีเกมเพิ่มเติมอะไรอีกนะคะนักเรียนสามารถเข้าไปฝึกฝนเพิ่มเติมได้ที่ คิว อาร์ Code ที่ครูกุ้งกำหนดไว้ให้นี้โดยใช้มือถือของนักเรียนสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปฝึกสมองประลองปัญญากับเกมซูโดกุในการแก้ปัญหาเชิงตรรกะนะคะได้เลยหรือจะพิมพ์ sudoku dot com slash th ก็ได้นะคะเมื่อนักเรียนเข้าไปแล้วเล่นเล่นได้อย่างสนุกสนานเลยได้เล่นกี่เกมก็ได้ฝึกสมองประลองปัญญาไปนะคะจากนั้นแล้วนักเรียนก็จะได้ผลยอดเยี่ยมแบบนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องบ๊ายบายเด็กๆไปก่อนแล้วล่ะนะคะพบกันใหม่ในวันพฤหัสหน้านะคะแล้วเราจะมาเฉลยพร้อมๆกันอย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะขอให้สนุกกับเกมซูโดกุการแก้ปัญหาเชิงตรรกะนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ